สวัสดีพี่น้องปอกปายมาพ้อกับสาวลาวใต้ผู้ขี้ฮ้ายเนาะพี่น้องมื้อนี้สาวลาวใต้ก็สิพามาเฮ็ดแจ่วนั่นเนาะพี่น้องเนาะแจ่วแคบหมูเนาะพี่น้องเนาะเฮาก็เอาบักพริกไปคั่วแล้วเนาะพี่น้องแล้วก็เอากระเทียมกับหอมมาคั่วเนาะพี่น้องคั่วจนแบบแห้งๆเนาะพี่น้องเนาะคั่วแบบให้มันสุกๆแหน่เนาะพี่น้องแล้วเฮาก็เอามาตำเนาะพี่น้องเนาะมาตำเฮาตำให้มันแหลกๆมุ่นๆเนาะพี่น้องเนาะ
จวดโลดนะ
แล้วเราก็เอามาผัดเนาะพี่น้องเนาะผัดให้มันหอมๆเด้อพี่น้อง
เฮาผัดไปเรื่อยๆก่อนบ่พี่เตี้ย
ผัดให้มันหอมๆเนาะพี่น้องเนาะผัดไปเรื่อยๆเลยพี่น้องให้มันหอมๆก่อนนะพี่น้องเนาะจักคราวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะเดี๋ยวค่อยเอากากหมูมาใส่เนาะผัดหอมๆแล้วเราก็เอากากหมูลงไปใส่เลยเด้อพี่น้องกากหมูลงไปผัดก่อนเนาะพี่น้องเนาะจักคราวหนึ่งผัดไปเรื่อยๆเด้อพี่น้องเด้อให้มันแบบแห้งแน่นะพี่น้องแห้งๆแหน่จักคราวเราค่อยมาปรุงกันเนาะพี่น้องเนาะมาเตรียมเครื่องสิใส่รสหยังแหน่เนาะพี่น้องเนาะทีนี้เราก็เอาน้ำมะขามเปียกมะขามเปียกเราเอาไปแช่น้ำก่อนเลยพี่น้องเพราะว่าเราสิใส่มะขามเปียกเนาะแล้วก็ใส่กะปิเนาะกะปิเราก็มาบี้ลงน้ำมะขามเปียกเลยเด้อพี่น้องมันจั่งปรุงง่ายเนาะพี่น้องเนาะมันจั่งเวลาเราเทไปผัดมันง่ายเนาะเราก็บี้บี้บี้ให้มันละเอียดในน้ำมะขามเปียกเนาะเดี๋ยวเราก็ไปใส่ที่ว่าเราผัดแห้งๆไว้นะพี่น้องก็ใส่ลงไปเลยเนาะใส่ลงไปเลยเนาะ
เอามาก่อนบ่เอามา
ใส่ลงไปแล้วเราก็ผัดอีกพี่น้องไผมักเผ็ดก็ใส่บักพริกผงนำแหน่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อเพราะว่าสาวลาวใต้บ่ค่อยมักเผ็ดก็เลยใส่พริกบ่หลายเนาะพี่น้องเนาะ
โอ้สีมันก็โอยเนาะอืมเหลืองอะเนาะ อืม
ผัดไปเรื่อยๆเลยพี่น้องใส่น้ำตาลนำเด้อพี่น้องน้ำตาลทรายแดงเนาะเราปรุงด้วยน้ำตาลทรายแดงแล้วก็กะปิแล้วก็มะขามเปียกเท่านั้นเนาะพี่น้องเนาะไผมักแหน่จักหน่อยก็ใส่เกลือจักหน่อยเนาะพี่น้องเนาะแต่ถ้าเราใต้บ่ได้ใส่เนาะเพราะว่ามันมีความนัวจากกะปิเนาะเราก็เลยใส่น้ำตาลตัดลงไปมันก็สิออกรสชาติหวานจักหน่อยๆเนาะพี่น้องกับข้าวเหนียวอุ๊ยสุดยอดก็ผัดไปเรื่อยๆเนาะโอ้ยสีเป็นตาแซ่บเนาะพี่น้องเนาะ เสร็จแต่พี่น้องเอ้ยมาเบิ่งมาเบิ่งตักใส่จานเนาะโอ้ยเป็นตากินเนาะพี่น้องเนาะเด้อมากินกับสาวลาวใต้กับทีมงานเนาะแซ่บเฮ็ดมื้อนี้เฮ็ดแคบหมู
อิหยังมา
แจ่วแคบหมูเนาะ
แตง
น้ำพริกก็ได้น้ำพริกแคบหมูเนาะโอ้ยแซ่บขนาดได้พี่น้องมาเด้อมากินกับทีมงานสาวลาวใต้เด้อแซ่บพี่น้องมาเด้อมาเด้อโอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
โอ้ แปลกเหรอวะ อืม